แม่จะพาหนูไปไหนคะเนี่ย เอ้าฉันก็จะพาไปให้พ่อหนุ่มข้างบ้านดูยังไงล่ะ แม่จะพาหนูไปทำไมคะเนี่ย เอ้า ก็ ไปให้ ลูกสาวเขาโตมาจะได้เป็นแบบแก สวยๆแบบเนี้ย พ่อหนุ่มจ๊ะพ่อหนุ่มพ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มจ๊ะ คุณพ่อคะใครมาเรียกเหรอคะ พ่อก็ไม่รู้เหมือนกันลูกไปดูกันดีกว่า อ้าวพี่กี้นี่นา สวัสดีครับป้าภัย สวัสดีจ้านี่ อ้าวสวัสดีจ้าหนูแพนเค้ก สวัสดีค่ะป้าภัย สวัสดีค่ะพี่กี้ สวัสดีจ้า แพนเค้ก มีอะไรหรือเปล่าคะป้าภัย เรียกพี่ก็ได้มั้งจ๊ะ เนี่ย ฉันน่ะพามาให้พ่อหนุ่มดูเป็นไงกี้สวยไหม ก็สวยนะครับ นี่แพนเค้กจ๊ะโตไปเนี่ยสวยแบบพี่กี้ให้ได้นะจ๊ะ แพนเค้กเขาก็สวยในแบบของเขาครับกี้เขาก็สวยในแบบของเขา นี่อีกี้ ค่ะแม่ ไปมองหน้าพ่อหนุ่มเขาทำไมฮะ ขอโทษค่ะแม่คุณพ่อคะหิวแล้วอะค่ะตื่นมาตั้งนานแล้วยังไม่ได้กินข้าวเลย เอ้านี่จะเที่ยงแล้วยังไม่ได้กินข้าวเลยเหรอจ๊ะ ครับพอดีว่า เมื่อคืนทำงานดึกไปหน่อยก็เลยกลับบ้านช้า ก็เลยลูก ก็เลยพาลูกนอนดึกไปด้วยเลยอะครับ ทีหลังอะให้ลูกนอนไปก่อนก็ได้นะจ๊ะ เวลาโตมานอนเต็มอิ่มจะได้สวยๆแบบเจ้ากี้ ครับ แล้วว่าแต่ฉันย้ายมาตั้งนานแล้วยังไม่รู้เลยพ่อหนุ่มชื่ออะไร ผมเหรอครับผมชื่อไตตันนะครับ อ๋อพ่อหนุ่มไตตันเหรอจ๊ะ ครับ ไปเถอะลูกเดี๋ยวพ่อพาไปกินข้าว ค่ะคุณพ่อหนูอยากกินข้าวจะแย่อยู่แล้ว แต่นี่มันเป็นชุดที่พ่อซื้อมาให้นานแล้วยังใส่ได้อยู่อีกเหรอลูก ก็ใช่สิคะคุณพ่อ งั้นไปนั่งสิลูก ค่ะ วันนี้อยากกินอะไร เดี๋ยวพ่อทำให้ อยากกินเป็นไข่เจียวจังเลยค่ะ โอเคโอเคเดี๋ยวพ่อทำให้นะลูกนะ ค่ะคุณพ่อ อร่อยจังเลยค่ะฝีมือคุณพ่อเนี่ยแล้วสีแดงๆคืออะไรเหรอคะคุณพ่อ สีแดงๆก็ซอสนี่แหละจ้ะ อร่อยมากๆเลยค่ะคุณพ่อหนูชอบมากเลย เดี๋ยวกินข้าวเสร็จคุณพ่อพาหนูออกไปขับรถเล่นหน่อยนะคะ โอเคจ้ะถ้าลูกอยากจะไปนะ ค่ะเพราะว่าหนูอยู่บ้านมาตั้งนาน เบื่อเบื่อเบื่อมากเลยค่ะคุณพ่อ จ้ะ อร่อยจังเลย อันนี้ไม่ใช่น้ำนะลูกแล้วมันคืออะไรเหรอคะคุณพ่อ มันเป็นไอเนี่ยซอสเอาไว้ราดนั่นแหละจ้ะเหมือนมายองเนสนั่นแหละ อร่อยจังเลย เอาแม่เข้ามาในบ้านเขาทำไม หมี ดูสิไม่สนใจฉัน กินข้าวกันอย่างเดียว ไปเถอะจ้ะแม่ เอออยากกินอะไรล่ะเดี๋ยววันนี้แม่พาไปกิน แม่ค่ะหนูอยากกินเป็นซูชิจังเลยค่ะ ก็ได้ก็ได้ แม่เล่นไพ่ได้มาแค่นิดเดียวเอง อยากจะกินสลุหลาเชีย ไม่หรูหราแล้วค่ะไม่หรูหราอะไรล่ะราคาเป็นพันเลยนะ ขอโทษค่ะแม่ ก็หนูไม่ได้กินตั้งนานแล้วนี่ค่ะแม่ จริงเลยเธอเนี่ย ขอโทษค่ะ ไป เย้จะได้กินแล้ว โอ้ บ่อน้ำใสจังเลยก็เขาเพิ่งเอามาเทเมื่อวานไงล่ะ เข้ามา นั่งไหนล่ะ นั่งตรงนี้ก็ได้ค่ะแม่ รสชาติก็ไม่เห็นจะเหมือนผัดเผ็ดที่ฉันผัดเลย ก็มันเป็นอาหารญี่ปุ่นนี่แม่ซูชิจะไปเหมือนผัดเผ็ดที่แม่ผัดได้ยังไง ใช่แล้วครับเนี่ยเป็นซูชินำเข้าเลยนะป้า อ้ายแกเป็นใครกล้ามาเรียกฉันว่าป้าได้ยังไง ขอโทษครับ แกก็ลงเหมือนกันนั่นแหละ ครับ อร่อยไหมคะแม่ ก็อร่อยดีแหละ ข้าวเหนียวก็ ขาวจั๊วะ ขาวสะอาดอะไรอย่างนี้นะแกเนี่ย ก็ข้าวเหนียวของเขาเป็นข้าวปั้นญี่ปุ่นไงล่ะคะแม่ ก็ต้องขาวจั๊วะขาวสะอาดแบบนี้นี่แหละ วันหลังแม่พาหนูมากินอีกนะ หมดไป1,200แล้วนะ ค่ะเดี๋ยวข้าวหลังหนูเลี้ยง เนี่ยแล้วก็กินข้าวซะเที่ยงตรงเชียว อันนี้ข้าวมื้อเช้ามั้ง ค่ะแม่ แล้วถ่ายแบบกี่โมงเนี่ย วันนี้หยุดค่ะ เออดีดี ช่วยฉันทำงานบ้านด้วยละกัน แม่หนูขอพักผ่อนไม่ได้หรอ ก็ได้ก็ได้ เห็นว่าแกเป็นนางแบบให้เงินเดือนฉันนะ ค่ะ อร่อยจังเลย แกอิ่มยังเนี่ย ก็เริ่มอิ่มๆแล้วค่ะ อิ่มแล้วค่ะแม่ อิ่มแล้วก็ไป อิ่มท้องสบายใจใช่ไหมล่ะ เฮ้ย รู้งี้ฉันทำไก่ทอดให้แกกินดีกว่า อุตส่าห์ซื้อไก่มา ไม่เป็นไรนะแม่ มื้อเย็นก็ได้ เออเออมื้อเย็นก็ดี แล้วทำไมวันหลังแกไม่ขับบ้างล่ะ ขับรถเป็นแล้วไม่ใช่เหรอ ค่ะแม่ แกอยู่นี่ก่อนนะ ฉันจะไปนอนแล้ว ค่ะแม่ เฮ้ยง่วงแล้วไปนอนดีกว่า ฉี่ก่อน โอเค กดชักโครกด้วย โอเค ห้องนอนเดี่ยวฉันอยู่ไหนเนี่ย อ๋อ นี่ห้องนอนลูกนี่ ไม่เป็นไร ขอนอนก่อน เฮ้ย ไม่ได้พักผ่อนมาตั้งนานแล้ว ฮะ อ้าว นี่ผ่านไปแป๊บเดียวก็ 4 โมงแล้วเหรอเนี่ย เฮ้ย ค่อยเต็มอิ่มหน่อย มากับฉัน ไปไหนคะแม่ เถอะน่า ก็ได้ค่ะแม่ แล้วสรุปแม่จะพาหนูไปไหนคะเนี่ย ถามได้ ก็พาไปหาไททันยังไงล่ะ ฉันก็อยากรู้เหมือนกันว่าโลกเขาอะตอนนั้นกินอะไร นั่งอยู่นู่นไง ไปไปไป เข้าไปหาเขาเลย เอ้า ไททันจ๊ะ เฮ้ย เข้ามาในบ้านผมได้ยังไงเนี่ยครับ เอ้า ก็เคาะประตูแล้วไงจ๊ะ ป้าขอนั่งหน่อยนะ พอดีปวดขามากเลย แม่ปวดขาอะไรล่ะ แม่เพิ่งนอนมาเมื่อกี้เองนะ จะพูดชุบๆ เอาแล้วแกไม่นั่งเหรอ นั่งไปสิ เฮ้ย ว่าแต่ หนูแพนเค้กจ๊ะ มีอะไรเหรอคะคุณป้า เรียนอยู่ชั้นไหนแล้วล่ะจ๊ะเนี่ย หนูก็กำลังจะขึ้นป.3 แล้วค่ะ อ๋อ ผ่านแป๊บๆจะขึ้นป.3 แล้วเหรอจ๊ะ นึกว่าขึ้นอนุบาล 3เนี่ย ลูกป้า เดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็ไปรับปริญญาและเรียนจบแล้ว พี่กี้เรียนจบไวจังเลยเหรอคะ ใช่จ้ะ หนูไม่เห็นพี่กี้ไปโรงเรียนเลย อ๋อ พี่ก็เรียนออนไลน์แหละจ้ะ ค่ะ เนี่ย เมื่อกลางวันกินอะไรเหรอจ๊ะ อ๋อ ผมกินไข่เจียวราดซอสอะครับ ป้าไปกินซูชิถูกๆ แค่ 1,200 เอง ถูกๆ ไหนแม่บอกแพงไง แพงบ้าแพงบอเลย บอกสิ ค่ะแม่ อ๋อครับ นั้นป้าไปก่อนนะ ครับ อุ๊ย หนูแพนเค้กป้าไปก่อนนะ บ๊ายบายจ้ะ บ๊ายบายค่ะคุณป้า นั่งอะไรอยู่ล่ะ มานี่ โอเคค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะ กับละครเรื่องคุณป้าข้างบ้านขี้อวด ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะ บ๊ายบาย ไปแล้วค่ะ รักทุกคนนะ จุ๊บจุ๊บ